สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับ อยู่กลางทุ่งกลางนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับ วันนี้ผมได้มา เก็บถาดเพาะกล้าครับใส่รถจะเอาไปเก็บติดโกดังแล้วนะครับ นาของผมก็ยังบ่ได้ปลูกเดือนะครับ ตีไถแจ่น้ำไม่ปุ่นก็ยังไม่ได้ปลูกครับ นี่เป็นแปลงเพาะกล้านะครับ เอาถาดเพาะกล้ามาวางไว้แต่บ่ได้ขนออกบ่ได้เก็บออกนะครับหญ้าก็ขึ้นจี้นะครับ ผมจะป้าพ่อแม่พี่น้องมาอู้ถึงเรื่อง พันธุ์ข้าวที่จะปลูก ในปลายเดือนสิงหานี่นะครับ ส่วนใหญ่ภาคเหนือเป็นว่าเรียกว่าข้าวดอนะครับ นะผมก็ยังบ่ได้ปลูกนะครับ ผมจะปลูกวันที่สามกันยายนหกหก กำลังเพาะกาลงกากันอยู่นะครับ พันธุ์ข้าวที่ผมจะปลูกก็เป็นข้าวดอขาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักกับพันธุ์ข้าวดอว่ามีสายพันธุ์อะไรอย่างพ่องนะครับ สายพันธุ์ข้าวดอก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ อย่างข้าวของผมนี่ก็เป็น ข้าวดอขาวครับ จะปลูกที่ ไถเตือก เออไถแจน้ำไว้นะครับ แล้วก็แปลงพวกก้านี่นะครับแปลงพวกก้านี่ก็จะเอารถมาปั่นแล้วนะครับ ข้าวดอขาวก็เป็นข้าวดอนะครับ แล้วก็ข้าวกอขอสิบห้า ซึ่งเป็นข้าวเจ้าก็เป็นข้าวดอนะครับ ข้าวแม่โจ้สองเป็นข้าวเหนียวก็เป็นข้าวดอนะครับ ปลูกช่วงนี้ได้นะครับ แล้วข้าวเหลืองอุบลก็เป็นข้าวดอนะครับ นี่ครับข้าวพันธุ์พวกนี้นะครับ ผมเพาะแล้วก็มาปลูกให้ลูกก้าหลายๆเจ้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ผมจะปลูกเดือน กันยายนนะครับ วันที่สามนะครับ เดี๋ยวป้าไปพอกล้าพันธุ์นะครับ ที่พร้อมที่จะปลูกให้ลูกก้าแล้วก็กล้าพันธุ์ของผมนะครับ ว่าจะเป็นจะได้นะครับเพาะไว้น้ำปุ่นนะครับ เพาะไว้น้ำปุ่นครับครับย่างไปดูครับ นี่ก็ไถแล้วก็แจ่น้ำไว้ครับ ใกล้ สักห้าหกวันก่อนจะปลูกก็จะ เอารถไถมาปั่นแล้วครับ พร้อมปั่นครับ แปลงพอกานี่นะครับ ปีนี้บ่ได้เก็บถาดพอกาแล้วครับ มาเก็บทีหลังเลยนะครับ หญ้าก็คือนี่ครับ ก็ย้ายแปลงพอกาไปตั้งปุ่นนะครับ นะครับ ไปพอ กาพันเข้าของผมนะครับที่จะไปปลูกให้ลูกก้าข้างสองไร่นะครับ แล้วก็แปลงนาของผมนี่เห็นประมาณ ประมาณสองไร่เกินครับ ที่ยังไม่ได้ปลูกนี่นะครับ นะครับมาพอ ข้าวกอขอสิบห้ากันก่อนนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับ เป็นของลูกก้าเป็นของ ลูกก้าบ้านลายตำบลสบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับผมจะปลูกวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นข้าวเจ้า ข้าวกอขอสิบห้าซึ่งก็เป็นข้าวดอเหมือนกันนะครับ ข้าวดอเหมือนกัน นี่ก็เป็นข้าวเจ้านะครับ ก็ขอสิบห้าเหมือนกันครับ นี่ก็ขอสิบห้าจะปลูกวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่ก็เป็นของลูก้า พื้นที่นาซีไร่นะครับ แต่ส่วนนี้ของผมก็เป็นกล้าพันธุ์ข้าวของผมครับ กำลังอายุได้ประมาณสี่วันนะครับ เป็นข้าวดอขาวครับเป็นข้าวดอเหมือนกันนะครับจะปลูกวันที่สามกันยายนหกหกนะครับ นี่เขาจะปลูกที่นี้ที่นี่นะครับผมแม่พี่น้องครับ นี่ก็ขอสิบห้านะครับเป็นข้าวดอมันครับ ช่วงนี้นะครับตั้งแต่กลางเดือนสิงหาเป็นต้นมานะครับ ข้าวดอนี่ก็แก้ปัญหา นาดอนได้ดีนะครับนาดอนนาดีหน้ามาทีหลังมูนะครับหน้าบ่ค่อยดีนะครับปลูกข้าวดอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนไหนกินข้าวเหนียวก็ข้าวดอขาวนี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับนี่ครับ ส่วนที่ลูก้าเดี๋ยวเป็นปลูก ข้าวเจ้าข้าวก็ขอสิบห้านะครับ เปิ้นก็จะบอกว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะเอารถมาดูด ใส่รถหกล้อไปขายเลยนะครับ ขายได้เลยนะครับ นะครับนี่ก็พื้นที่สองเออสามไร่ครับพื้นที่สามไร่ ก็ พอดีครับพรุ่งนี้จะไปปลูกแล้วครับโอ้กางามครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ กาข้าวดอก็ขอสิบห้านะครับนะครับ วันนี้ติดป้าพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับพันธุ์ข้าวดอสลายสายพันธุ์นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนอะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปของผมนะครับประกาศที่ไหมครับขอบคุณครับ